สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานตะกร้ามงคลกันค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ตะกร้ามงคลของเราวันนี้นะคะ เราจะตกแต่งเป็นธีมสีทองค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม และเราก็ยังใช้ริบบิ้นนะคะกากเพชรใส ซึ่งมีความแวววาวค่ะ ทำให้ตะกร้าของเราดูสวยและหรูขึ้นค่ะ ริบบิ้นนะคะที่ใช้ก็คือเบอร์ 2 จำนวน 2 เส้นค่ะ แล้วเราก็นำมาแบ่งครึ่งเป็น4เส้นความยาว 16 นิ้วนะคะ ส่วนตกแต่งก็จะเป็นดอกพิกุลและก็ใบเลื่อมนะคะ มีริบบิ้นสีทองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับตะกร้ามงคลกันเลยดีกว่านะคะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็นำเอาริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ มาแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ จะได้เป็น4เส้นเล็กๆ แล้วก็นำมาเรียงค่ะ จากนั้นก็นำมาประกบและแบ่งครึ่งค่ะ จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เราจะนำมาทำฐาน 4 นะคะ หยิบขึ้นมา 2 เส้นค่ะ ใช้เส้นที่ 2 ขวามือนะคะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่ 3 ค่ะ เราจะคล้องข้างล่างเส้นที่ 2 แบบนี้นะคะ เส้นที่ 4 จะลอดช่องเส้นแรกค่ะ จากนั้นก็กางริบบิ้นออก เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 ค่ะ เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 4 จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำฐาน 8 หยิบริบบิ้นเส้นข้างล่างค่ะ วางพาดเฉียงไปข้างบนทางขวามือแบบนี้นะคะ เส้นขวามือวางพาดเฉียงไปข้างบนซ้ายมือค่ะ เส้นข้างบนนะคะ เราจะวางพาดเฉียงมาซ้ายมือล่างค่ะ และเส้นซ้ายมือนะคะ เราจะทำการลอดช่องข้างล่างค่ะ ตรงนี้ แล้วเราก็ดึงค่ะ จากนั้นก็บีบโคนเลยนะคะ เราก็จะได้ฐาน 8 เรียบร้อย ในขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา 1 เส้นแบบนี้นะคะ หยิบเส้นที่ 2 ค่ะ ทางขวามือมาวางทับเส้นแรกค่ะ เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เราจะหยิบอยู่ 3 เส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการวางริบบิ้นลงค่ะ โดยใช้เส้นในสุดค่ะ เส้นแรกวางลงไป แล้วหยิบเส้นที่ 2 ที่ฐานเขานะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ค่ะ แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบเส้นในสุด แล้วก็หยิบเส้นฐานมาสลับกันแบบนี้นะคะ ทำวนไปจนกว่าเส้นฐานข้างล่างค่ะ จะหมด แล้วเราก็จะหยิบริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ ข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนเป็น3เส้นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ ลงไปให้เหลือแค่2เส้นแบบนี้ หันมาด้านนี้นะคะ เราจะเห็นช่องแบบนี้ค่ะ เราจะใช้2ช่องนะคะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นในสุดค่ะ เส้นแรก ลอดช่องแรกเลยค่ะ เส้นที่2นะคะ เข้าช่องแรกเหมือนกันค่ะ แล้วไปออกในช่องที่2นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการสานริบบิ้นนะคะ เราจะพลิกริบบิ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง จะเห็นได้ว่าข้างบนนะคะ จะเป็นนูนๆขึ้นไป ในลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ แล้วข้าม1เส้นคือเส้นนี้นะคะ แล้วลอดช่องค่ะ และเอาปลายไปโผล่แบบนี้นะคะ เป็นการสานค่ะ ได้1เส้นแล้ว เส้นที่2ค่ะตามมา ข้าม1เส้นค่ะ แล้วก็ลอดช่องไปโผล่แบบนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ให้ครบทั้ง8เส้น แล้วอย่าลืมนับในใจนะคะ นับเส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 จนถึงเส้นที่8ค่ะ จะได้ไม่หลงค่ะตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ให้สังเกตดูว่าริบบิ้นจะขึ้นไปโผล่อยู่ข้างบนหมด แบบนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะใช้นิ้วชี้ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ ลอดช่องข้างล่างนี่ค่ะ แล้วก็จะทำขึ้นอีก1ชั้นนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ข้าม1เส้น แล้วก็ลอดช่อง เราก็จะทำให้ครบทั้ง8เส้นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเส้นที่8แล้วนะคะ จะสังเกตนะคะริบบิ้นของเราจะขึ้นไปอยู่ข้างบนหมดแปลว่าเสร็จเรียบร้อยในชั้นที่2แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ดึงริบบิ้นทีละเส้นนะคะดึงไปก็จัดไปด้วยนะคะเพราะว่า ริบบิ้นที่อยู่ตรงปลายอะค่ะเขาจะหงิกงอ ให้เราดูไปตามแนวของเขาด้วยค่ะบางทีถ้าเกิดว่า มันไม่สวยให้เราบิด ตามแนวของเขาให้สวยงามตรงนี้นะคะเขาจะบิดค่ะ ให้บิดดูนะคะ แล้วก็ดูตามแนวของเขาว่า มันอยู่แนวไหนแล้วเขาก็จะไม่ย่นค่ะนี่นะคะดึงไปตามแนวของเขา พอสวยเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะ ใส่เหรียญนะคะตรงด้านนี้ได้เลย และดึงให้กระชับนิดนึงจากนั้นเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับไปทางซ้ายมือ1 2แล้วก็พาดริบบิ้นค่ะ เอานิ้วหนีบไว้ข้างหลังนะคะหยิบขึ้นมาเหมือนกันค่ะ1เส้นแล้วก็พาด2ค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไป เรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบน2เส้นค่ะ ตอนนี้เราก็เหลือริบบิ้น2เส้นแล้วนะคะข้างบน เราจะใช้เส้นนี้ค่ะ ซึ่งเป็นเส้นแรกเส้นนี้นะคะ ลอดช่องแรกค่ะซึ่งเป็นช่องถัดไปจากที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะอาจจะดูยากนิดนึง ลอดเลยค่ะ ช่องแรกนะคะ อาจจะดูลอดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า ริบบิ้นมันจะมองไม่ค่อยเห็นช่องค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว แล้วก็เส้นที่2ค่ะ ตามมาเข้าช่องแรกเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้จะง่ายแล้ว แล้วก็ หันปลายไปออกในช่องที่2ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ สวยงามและหันมาด้านนี้ค่ะ เราจะเก็บริบบิ้นไปตามแนวนะคะ นี่ค่ะ ตามแนวของเขาเลย และให้มาสุดตรงนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ พอครบทั้ง8เส้นแล้ว เราก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็จะได้ตัวของตะกร้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตกแต่งตัวตะกร้ามงคลของเรานะคะ เราจะหันด้านนี้นะคะ ด้านที่เป็นรูขึ้นมาค่ะ เพื่อทำการตกแต่งตรงนี้ ใช้กาวร้อนนะคะ ยิงให้รอบเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็ทำผิดค่ะ ตอนแรกเราควรจะ ใส่หูหิ้วก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราใส่หูหิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยิงกาวร้อนใหม่ เพราะว่าตอนนี้กาวร้อนก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกาวร้อนนี้เวลาทำค่ะ เราต้องรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่ากาวจะแห้งไวมากๆ การใช้กาวร้อนค่ะ มันจะแห้งเร็ว และเราควรจะเล็งดีๆเลยค่ะในการทำนะคะ ทีนี้เราก็จะยิงอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นำเอา ริบบิ้นสีทองนะคะมาพันให้รอบเลย พันก็ให้สวยงาม นะคะ กาวร้อนก็จะทำให้ดู เละๆนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะดึงออกได้ค่ะ ทีนี้ทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะติดดอกไม้สีทองข้างบนค่ะ เพื่อปิดตรงที่เป็นรูตรงนี้นะคะ เอาดอกไม้สีทองมาแล้วก็ยิงกาวค่ะ เวลาแปะก็ดูให้ดีนะคะ ข้างไหนสวยข้างไหนไม่สวย แปะแล้วดึงออกยากมากเลยค่ะ นี่ค่ะ กดนิดนึงนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวโบค่ะ โบสีทองนะคะ ตรงข้างหน้า ให้กดโบสักแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อให้เขาอยู่นะคะ ทีนี้ก็อยู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตะกร้ามงคลของเราก็ตกแต่งเรียบร้อย สวยงามแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ตะกร้ามงคลของเราทำเสร็จก็สวยหรูเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ